Before serving, be sure to read the safety rules. They're super friendly. Make it fast, no grill, no onions. Ah, totally, okay. Yeah. ติดตรงเนื้อนอี่แน่ากลัวแงนานเลยเกินกริง่งคุบ <Good. S 1> ให้ดีทำต่อไปโอเคปิดหน้าต่างยังไงอ่ะ

สวัสดีครับเออไม่ได้กินปึบ๊บสองห้างวิ่โอ๊ะโอ้โอ ไม่เคยไปไหนอะครับดังกูแต่กูติดหน้าต่างใจมึงไปแล้วนะหนูมึงเข้าไม่ได้ What the... warmer and soda can. Not grilled, please. Sure, that will be three hundred and fifty. โอ้ยฮิตเกมเกี่ยวเนี่ยเจอเนีลองเชิญดูเพื่อนใครนะ เพื่อนใครรอข้างนอกนะพวกแรงกดตังนไม่ไหววา 好的哟，好的哟，没有哟。没有